ไม่อยากเป็นเบาหวานให้ทำ 4 ข้อนี้ เบาหวานไม่ได้เริ่มตอนที่น้ำตาลในเลือดสูง แต่มันเริ่มก่อนหน้านี้หลายปี เพราะร่างกายดื้ออินซูลินไปแล้ว โดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานต้องทำ 4 ข้อนี้ค่ะ 1. หยุดกินของหวานตอนท้องว่าง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าช่วงท้องว่างอินซูลินต่ำที่สุด ถ้ากินน้ำหวานหรือขนมตอนนั้น น้ำตาลจะพุ่งแรงมาก ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินมหาศาล จนดื้อทีละนิดโดยไม่รู้ตัว 2. ระวังน้ำตาลแฝงในของไม่หวาน ของบางอย่างไม่หวานแต่เพิ่มน้ำตาลในเลือดแรงมาก เช่น น้ำผลไม้สำเร็จรูป ซีเรียล ซอสปรุงรส กาแฟเย็นแบบ 0% ชูการ์ ที่ยังมีน้ำตาลแฝงจากครีมเทียม นี่คือจุดที่หลายคนงงว่ากินดีแต่ทำไมน้ำตาลสูง 3. ขยับตัว 10 นาทีหลังมื้ออาหาร แค่เดินเบาๆ หลังมื้อช่วยให้กล้ามเนื้อใช้น้ำตาลได้มากขึ้น ลดโอกาสที่น้ำตาลสะสมกลายเป็นไขมันพอกตับและภาวะดื้ออินซูลิน 4. เสริมไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหาร ไฟเบอร์ละลายน้ำช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล คนที่กินไฟเบอร์ก่อนมื้อ เช่น ผักสด หรือไฟเบอร์เสริม ค่าน้ำตาลจะขึ้นน้อยกว่าคนที่ไม่กิน 30-40% เบาหวานไม่ใช่โรคของคนแก่ แต่เริ่มจากพฤติกรรมที่เราทำทุกวัน สนใจลดเบาหวานพิมพ์สนใจไว้นะคะ